สวัสดีค่ะทุกคน พบเจอกับอ้อมเช่นเคยนะคะ จากรายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ วันนี้อ้อมจะแหกกฎเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายญี่ปุ่น โยนมาเรื่องเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะ อ้อมจะมาพูดถึง สี่ วิธี สี่ เคล็ดลับ เสริมดวงความรักยังไงของเราให้มันปังปังปังยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นเผยมุมมองในแบบของอ้อมเองนะคะ แล้วก็คือเราก็ยึดถือปฏิบัติเนาะ มาดูข้อที่หนึ่งเลยละกันเนาะ อันนี้ อ้อมมองว่าทุกคนก็ต้องทำเหมือนกัน ทำบุญเสริมความรักนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะไปวัดที่ไหน เนาะ สามารถไปได้ทุกที่นะคะ ก็คือถ้าใจเรามีความเชื่อ มีความศรัทธานะคะ อันนี้ก็คือสามารถที่จะไปทำบุญที่วัดนะคะ ส่วนการทำบุญที่วัดเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง ก็เรียกว่าบางคนก็จะนิยมนะคะ ถวายเป็นเครื่องประเภทดอกไม้หอมนะคะ จะเป็นเทียนหอมหรือว่าธูปหอม อันนี้เป็นต้นเนาะ อันเนี้ยมีความเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่มันมีกลิ่นหอมอะค่ะ มันจะช่วยเพิ่มพูนหนุนดวงเราเนี่ยให้มีความรัก มีมีเสน่ห์ดึงดูดใจให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือสายมูทั้งหลาย นะคะ อ้อมเชื่อว่าสายมูทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันเยอะเนาะ มูก็มีมูหลายประเภทนะคะ ก็แตกต่างกันไป ส่วนมูเรื่องความรักเนี่ยก็เด่นๆเลย เรียกว่าศาลพระตรีมูรตินะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองก็ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่นั่นเนาะ ไปขอเรื่องเกี่ยวกับความรัก ขอเรื่องเนื้อคู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปขอที่นั่นได้ ส่วนสถานที่อื่นๆนะคะ เข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะที่เราพกติดตัวประจำก็คือพวกเครื่องรางของขลังนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหินนะคะกำไลนะคะ พวกด้ายสายสิญจน์เนาะ อันนี้ก็คือจะผ่านพิธีปลุกเสกแต่ละวัดแต่ละสถานที่ที่เราเคารพนับถือที่เรามีความเชื่อและความศรัทธาให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องรางเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ายึดเหนี่ยวจิตใจ ของคนเราเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องความรักเรื่องหน้าที่การงาน คือทุกอย่างเนี่ยสามารถหาได้ไม่ยากนะคะ ก็ตามแหล่งปลุกเสกทั่วไปให้บูชาเกี่ยวกับเครื่องรางพวกนี้ก็มีเยอะแยะ อันนี้ก็ไปดูข้อมูลกันได้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายอ้อมมองว่าการพูดดีคิดดีนะคะ ดูแลตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอ ทำตัวเองให้ดูมีเสน่ห์นะคะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งเป็นพลังที่จะเสริมหนุนดวงของเราเนี่ยให้มันมีพลังมากขึ้นนะคะ มันจะไปเพิ่มในส่วนของพลังที่เกิดจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณจะมีสายมูมากเท่าไหร่ คุณจะมีเครื่องรางเยอะแยะมากขนาดไหน แต่ถ้าจิตใจของคุณไม่ได้คิดดีนะคะ มันไปเสริมทำให้มันลบลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดดีคิดดีอ้อมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรานะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักนะคะ มันเหมารวมไปถึงทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตของเราด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ วิธีการเสริมดวงความรักให้มันปังปังปังยิ่งขึ้นเนี่ยในแบบของอ้อมเนี่ยอ้อมเชื่อว่าสามารถเสริมพลังความรักให้คนฟังที่เข้ามารับฟังอ้อมเนี่ยให้ได้มีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อมทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักของระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ที่อยากปรึกษาโดยตรงกับทางอ้อมนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะว่าเป็นตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ สามารถทักข้อความเข้าไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ก็ยินดีให้บริการนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจากลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าอ้อมจะมานำเสนอเรื่องในมุมไหนนะคะ ก็รอดูรอติดตามชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย